สวัสดีครับ ผมนายธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหก ครับในฐานะผู้ที่กำกับดูแลสวทตรังแห่งนี้ และผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รู้สึกดีใจแทนพี่น้องชาวตรังนะครับที่จะได้มีอาคารสำนักงานสวทตรังที่มีความพร้อม มีความสมบูรณ์ มีความทันสมัย และก็จะสามารถทำหน้าที่ดูแลพี่น้องในเรื่องของข้อมูลข่าวสารได้อย่างเต็มที่ เฉพาะอย่างยิ่งในห้วงเวลามีภัยพิบัติต่างๆนะครับ เป็นที่ทราบกันดีครับว่าที่ตั้งของสวทตรังเนี่ยเราอยู่ตรงที่ลุ่มต่ำ นะครับ แล้วก็ทุกปีเราก็มักจะเจอปัญหาน้ำท่วม นะถือว่าเป็นการท่วมซ้ำซาก หลายปีที่ผ่านมานะครับ เราเป็นทั้งผู้ประสบภัย เป็นทั้งผู้ที่มีหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชน เป็นตัวกลางในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร หลายปีเหล่านั้นนะครับ การทำหน้าที่ของพวกเราก็ไม่ได้เต็มที่มากนัก แต่ณวันนี้นะครับเราโชคดีที่เรา ได้รับงบประมาณจาก กรมประชาสัมพันธ์นะครับ ในการที่จะสร้างอาคารที่มีความสมบูรณ์ มีความพร้อม มีความทันสมัยเหมือนที่กล่าวข้างต้น ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าจะเป็นอีกแห่งหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยนะครับ ที่จะเป็นศักยภาพที่จะทำให้สวทแห่งนี้ สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถในการดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร สามารถที่จะเป็นเวทีให้พี่น้องได้ใช้ในการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาต่างๆของพื้นที่ นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง และขออำนวยอวยพรให้บุคลากรของที่นี่ทุกคนนะครับ มีสุข มีความเจริญ มีความก้าวหน้า และให้ประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่ที่ดีเพื่อประโยชน์กับพี่น้องประชาชนตลอดไปครับ